แห่มาลงไล่ติ เอ้าแล้วปลาอย่างนั้นมันคือตกขาวๆจังซั่น ตะเพียนน้อย โอ้ย ได้จากตัวโอ้ตัวใหญ่เติบนี่ โอ้ขอกันกับน้ำก้อนนั่น แต่น้ำก้อเขามีปลาให้นำดิ ปลา เห็นปะล่ะ ปลานิล น้ำก้อ
น้ำแห้งฮอดทางแล้วที
ฮอตทางอันถึงแล้ว อันล่างยังบ่ถึง อีเทิงบ่ฮะอันล่างก็ได้ ทางข้างล่างอะ รู้จักตายศบ่ ฮะ
ไม่ได้ไปอยู่น้ำก็
<laughs>
ไม่ไปหลายปีแล้วที่ห้าปีแล้ว
ตาลามเดี๋ยวรู้จักบ่ตาลามมะ
อยากรู้แต่ทำบ้านไหวนะ
<laughs> แกไปดูเที่ยวทุกเมื่อก่อนไปพุ่นน่ะ
ไปทุกมือนะในบ้านเดียวกันหาบ้านใส่บ้านไหวห้องวงมาเนี่ยรู้จักกันเด้
ว่า
มันไปนั่นไปแอวน้ำซุนน้ำก้อนน้ำอย่างไปคุณรู้จักใครเนาะ
<laughs>
จะใครเป็นไทยละ
ตาลามไม่ไปทุกเมื่อ
ไปทุกมือแกได้ขายทุกมือเลย
<laughs> นะ
โอ้ยป่านบุใครกิน คนละสี่ตัวห้าตัว วันนี้ครบพันแล้วเด้อไฟอ่ะ
ครบขันห้าตัว
สี่ตัว
สี่ตัว โอ้ป่าตัวแฮมเติบ ปลาตะเพียนบ่เนี่ย
แต่ตะเพียนกับปานสบน้อย
ปลาอีสบน้อย ตายแดด
คันละครบคันละ
โอ้ยโอ้ย เหนื่อยทุนซะ
ไก่แล้วน้ำก็กระไดตัวที่ฮอตเลย
โอ้น้ำมันห้าสิบบาทเบิดอ่ะ
ปล่อยกลับได้บ่ห้าสิบบาท
<laughs> โอ้โห ล้วนปี นี่ก็ว่าสิไปเนี่ย
อ่า
คนน้อยมัน มันถ่ายคลิปบ่ค่อยได้ไร
อืม
ไปหุ้นก็ยังว่าโอ้ เป็นสิบเนาะคนนะ
ว่าเต็มหมดติดตั้งแต่ทางลงไปเฮีย
โอ้นั่นแล้ว ตั้งแต่ทางลงไปอยู่แล้ว
อ่า
นะพุ่นนะ สุดทางปะ
ไปฮอดสำนักสงฆ์บ่
พุ่นนะ
พระวัดเก่าหัว
พุ่นนะ ยังติดเตีย เย็นเนี่ย เอ๊ะมันไห้มันนั่งอยู่ปะ
เอ้าบ่รู้ว่ามันไปกับเมียกับลูกก็ว่า
นะ
อืม
บ่แม่นลูกเมียนอนอยู่หั่นติน่ะวะ
กูปะทัว เอาเปรียบกันแท้ เมียลูกนอนอยู่เรียนนี่นั่งอยู่เรียนนะ
โอ้
ก็หาปูเป็นพ่อ อยู่นอกก็ได้เด้อป่านะ ทำกินนะอยู่ไหนมันกินเบิดนะห้ามกินนะ
กินเบิดนะ
ที่สำคัญบ่กินนี่ละ
นั่นน่ะ
เอ้ยว่างๆนานๆขึ้นมาเฮียนึง
ยีสกใหญ่นะอยู่น้ำกอ ช่วงนี้อะไรอ่ะ
มีอยู่ห่างๆมันระแวงหลาย อันตรายมันก็แต่ดวงเบ็ดดวงน้อยๆเว้ยโอ้ย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด
แกว่าแกบ่เคยได้ปลา ใหญ่อย่างเดียวได้แต่ปลาอัน นิลกับปลาตะเพียนนั่นน่ะ
อืม เออปลาใหญ่ไม่ค่อยได้ดอกมันเบ็ดดวงน้อยนะไม่อยู่ดอก
แต่แมวน่ะหมูมงน่ะโอ้
อุตส่าห์บ่ได้ดอกแม่มีเงินซื้อเว้ยเนี่ย
เรียบร้อยไปแล้ว
รวยกระลำเว้ย
ส่งกะลำช่วงนี้ไอ้ช่วงนี้พี่เดี๋ยว
อืม
เอาเราบุญบังไฟนี่มือได้เนี่ย ยังบ่มีกำหนดเหรอ โอ้ไปยัง
ไก่เนาะ
ไก่ตีไก่น้อย
อืม อืม มีแต่ป่าบ้วนป่าที่พวกกินเนี่ยห้ามนี่นะ บ่มีเนี่ย โอ้ยมันก็บ่มีป่า หลากหลายเลยเขียนบ้านเฮาเนี่ย
เมียน
ป่าตะเคียนปลากระแสปลากระแห
เมียน เมียน เอาปลานิลมาลงนี่ปลาสะโดเล่นเบิดนั่นน่ะ
ว้าย
บ่เหลือ
เนี่ย ป่าใหญ่ก็บ่ว่าให้เห็นนะมันจักสิมีบ่มีอยู่เขียนบ้านเฮานี่ก็ได้ป่าใหญ่นี่ก็ได้ มีก็อยู่บ่จบปริญญาเอกปริญญาคุณเลยด็อกเตอร์เลยที
เป็นปลาตอดอีกขนาดนั้น เออลอยสะกิดซื่อๆก็
สาย มาบายว่าที่กบ้านเนียนซ้ำเนียนนี่น่ะยันฝน
บ่
อืม
เริ่มมาแล้วเด้อ
ห้องตึงตังนี่ไปแห่น่ะ บ่อยู่ละ
บ่อยู่แล้วบ่
บ่ เอาไปห้องแล้ววะ เราบ่
<laughs> มาแน่แล้วบ่
อ๋อ
อยู่กลเข้าไปเนี่ยบ่
โอ้
เอ๊ะมีมานะไปกันจัง
โอ้เอาลูกเอาเต้าไปเด้ลูกน้อยก็ลูกบ่จากงานจากจอง สองสามปีนี่บ่นะ นี่ก็ได้
รถคันนี้ที่มารถ
ปลาไปไก่ปลาใหญ่รถกระบะอันนี้
รถ เนี่ย
มีกระบะตู้ทึบนี่
ลากเรือมาที่หรือว่าเอา
อืมรอบเดียวนี้ ไปไกลแล้วป่ามันคือมันก็บ่ได้
โอ้ยอยู่นี่ก็กินอ่ะกว้างไกลๆจากหน่อย
แต่ว่ามันเงียบแล้วแต่งั้นเงียบคนเดียว
มาติดกันหลายๆเข้ามันสิบ่เข้าดีจังที
โอ้เจ้ายังมาป่าบ่ใครกินบ่มีคนมาปีกานี้ก็ว่าน้ำแห้งสิได้ดึงดินที่ตะเคียนปลายังมา
ฮะ
จนละเต็มเบิดคนนะ
บ่ เต็มเบิดก็เดี๋ยวมาปีไก่น่ะ
โอ้ ผู้สุผู้ใดมาสวยๆได้ก็ผู้ใดว่าหยับไปผู้ใดว่า
ฮะน่ะ ปีนี้มาอ้าวเปียกบ่มีคน <laughs> มาปลายเดือนที่แล้วเนี่ย ส่งเป็นปลายเดือนกลางเดือนนั่นน่ะ คนไปได้
ป่าบ่ค่อยกิน
บ่ เห็นแต่หอยอันปลาเล็กปลาน้อยอยู่นะ ว่านแห่กันหรือสังเด เออ ย่านแห่ติ โอ้ยมีมานะไปกันจังเนาะ ฮ้อนฮ้อนโอ้ผมไปกินหม้องนึงกินออกมาหม้องนึง บ่กินบ่ได้ <laughs>
เขา
เรียบร้อยเลยล่ะ เออไปน้ำก้อคราวที่แล้วโอ้บ่ได้กินข้าวสวยอ่ะ กินเอ๊ะกินหยังกินแต่น้ำ <laughs> สิลงมาซื้อขนมกับขี้คร้านลงไหม
เอารถยนต์ไปมันไปบ่ได้
ฮะ
เอารถยนต์ไปไปบ่ได้
เดี๋ยว
ของมาเปิดให้เฮานะ
เขาได้แต่ว่าห้าโมงออก
เปิดจากโมงเนี่ยประตูมัน
เปิดแต่เช้าพุ่นน่ะ หั่นนะ แต่
ตัวจะฮอดสองโมง
ออกห้าโมง แล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกให้นอนเด้อ เดี๋ยวนี้บ่ให้นอน มีปากมีเสียงกันหลาย จองที่อะไร เขาเลยบ่ให้นอน มานอนจองที่กันโอ้สองสามมื้อเนาะ นอนได้ก็ไปรีนอนอยู่ในป่าพุ่นนะ สุดว่ะ บ่ ก็ว่าจังซั่นนะ แต่บางคนก็ว่านอนได้นี่แหละ แต่บางคนก็ว่าโอ้มันนอนบ่ได้ออกว่ะ มามาก็บ่ได้ปลา
มาคนก็มาก็บ่ได้จักโตก็ขี้ข้านที่คนนะบ่เนี่ย
ยัง ยังขี้ให้ก็ได้โลเลยเนาะบ่โลสองโลนะ
โอ้ อืม
ยังขี้ให้อะ
เกิดขี้ข้านเขาซื้อเมียก็แหงอย่างก็แหงป่าบ่ได้ไปว่าที่กันนี่ลูกกับเมีย
ลูกเมียก็เล่นเอาแน่ <laughs> ไปเฮ็ดหยังไปบ่ได้ปลาติ
มันบ่อยู่บ่ได้ดอกเมียนะ
เออ
สิว่าบ่ให้สิขวานะมันบ่ได้ป่าไปบ้านนะมันบ่ใจรัก เออกันคือนะผัวเมียมานำกันกันคือ
ว่ารู้รู้เห็นนำกันบ่
เออเห็นเห็นกันอยู่
เออ
ได้บ่ได้นะนะ ต้องถึงท่าน เจ้าสิไปอย่างพ่อมึงกะคือเรียกคืองานกะจะเอาอยู่แล้วนะว่าใช่ก็บ่อยากมาแล้วเนี่ย
เออ <laughs> เสียเวลาไปติ
อืมเออได้ดึงดีมือละโลสองโลคือปลาน้อยนะก็สิเป็นน้ำมันเด้คนนะ
โอ้ยโลโลกว่านี่ก็ เอาละบ่
ไปพุ่นก็ยังว่าไปน้องก้อพุ่นก็ยังมีรุ่นปลาแต่มีใส่โลก็มีหันตะลามนะ
แม่น
สองโลก็มีมันกินนะ
แม่น ตัวแดงจริงครึ่ง
อืมแกก็ชวนไปเรื่อยนะบ้านแกอยู่บ้านไหวเขาอยู่ ไม่ไรหนองฮีที่ไปก็ เครื่องนึงของเครื่องเลยไปนะ
<laughs> มันก็ มันก็เบิดเติมกัน
เบิดตื้มน้ำมันไปอีก
<laughs> นะน้ำมันห้าสิบบาทนี่กลับบ่ได้ละแต่วิ่งจักแก
แกก็ออกจากบ้านไหวเข้าไปตลาดทั้งไปหั่นก็ไปที่แยกน้ำพุงก็ตรงไปมันที่ไปหยังมันก็เข้า ที่แยกน้ำก้อนทำนั่นเนาะ
ก็บ่ไกล
อืมแต่เฮานี่ที่โค้งไปเฮียไปทาง ใบพาดที่ไปเฮียเอา
อืม
ไปทางสักลงไปเชียว
ครับ
ตัวที่ฮอดสี่แยกน้ำก้ออีกโอ้ เบิดตามตื้มไปอีกน้ำมันนะ ไปจักที่ได้ป่าบ่ได้ป่าปะเนี่ยคิดไปไงไปเดี๋ยวนี้
เอาอยู่ห้องนั้นก็มีดิ
บ่เขาไปกันไป
เห็ดเหาะยังบ่ออกเลย
บ่รู้ว่า
ฮะ เห็ดเหาะยังบ่ออกเลย
บ่เห็นผู้ใดหา หูกระตาไปกูบ่ให้แต่อีล็อกแล้วว่ากับ มันว่า
ผักหวานติ
อืม ตรงเนี้ย เห็ดก็บ่เห็นเลยว่าออกที่ก็เห็ดไข่เห็ดโคกเห็ดหยังก็ได้
อืม
บ่เห็นผู้ใดเอากระตาใส่เลียไปเฮ็ดกูเนี่ย
น้ำกอออกแล้วเห็ดเหาะ
ถอสิ
มื้อนั้นขึ้นไปก็ บ่ได้ใส่ส่งขายยาวไปบ่ได้ใส่เซฟ ตัวเองไป ยุงตอมเต็มโอ้ยถอยถอยถอยบ่เอาแล้ววะ ก็สิขึ้นไปเบิ่งอย่างน้อยเคลียร์เบิ่งอย่างน้อย บ่ไหวแล้ววะ
โอ้ยหลาย
ยุงหลายจังวะ บ่เอาบ่ได้กินก็บ่เอาแล้ววะ
ใจรักมันว่าใจรัก
อ่ะ ได้ละได้ละได้ท้ายละ
กินตื้นๆดีป่านะ
ปลาตายน้ำตื้น ว้า ใส่กำลังงาม ใครบ้างป่านั่นนะใครเยอะเนาะ เอ้าสีขึ้นอยู่แล้ว โอ้ยอันนั้นเด้มาตักอ่ะ กินกินบอดีอะนะ
ผมก็มาแตกเลย
กินบอดี
ปลาตกน้อย
กินบอดีแล้วมันดิ้นแหงน้ำ ปากเลยซิก
ก็บ่เห็นปีอ่ะ
บ่
อืมมันจะนอนหมดให้ขึ้นมานี่ปีอ่ะ
<laughs> ขางานวะ
นอนนวด นี่ก็บ่เห็นเลยเนี่ย
เรียกขางานกัน
เชื่อปากกระป๋องมันลายแล้วเนี่ย อืมอืม
โอ้มามือนั้นป่ายังขึ้นกว่านี้ดอกเนี้ย มาเลอะเลอะเบิ้งมือนั้นน่ะ ปลาไก่ปลา สะดุ้งสะโด นี่มันเงียบ
เนี่ยป่ามันป่าหลากหลายป่าใหญ่ก็บ่ค่อยมี ลองได้ข้าวว่าดึงปลาใหญ่ขึ้นไปสามสี่ตัวลงเด้บ่เต็มเลย
โอ้
อืม
<laughs> บ่เต็มทุกหน้าดิ
โอ้ย
เอาได้ปลา ตะเพียนใหญ่ปลา ยี่สกใหญ่เนาะ
อืม
ใส่จาก เอาละบ่ต้องถึงสิบโลดอก
บ่ใส่สองใส่สามก็พอ
<laughs>
มือละสองตัวสามตัวนี่เอาเหอะ
บ่
มือคนละตัวหน้าละตัวละตัวลงดิ ไหนก็มาคนนะ
บ่
อืม
เห็นตาปวดแดงบ่
อืมตู้หยัดร่องคูวางร่องได้ปลายี่สกไปสองตัววันนี้ แหม
<laughs>
ว่าไปอ่ะ หน้าหันหน้าท่าเรือก็ว่าไปไซส์ประมาณสามโล แหม โอ้ยมือซ่ามาบ้านเขาแล้วเว้ย
ไปเบิ่ง ไปไปเบิ่งก่อนนะว่าดิ <laughs> เขามาจองที่ก่อนแล้วบ่
เอ้ย เอ้ยเลยนะ
เออ บ่เป็นไผอยู่ทางนั้นน่ะ
ลุงไปสั่งเฮือนลุงให้ห้าประคันมา
อ๋อ
ลืมซื้อเฮือน รู้จักกันนี้น่ะ
อืม หน้าหันก็เงียบ มาเบิ่งเที่ยวแล้วน่ะ
โอ้ยป่ามันกินบางหน้าป่าชอบบางหน้า
ติ อันน่ะ
ป่ามันกินที่หน้าถึงปีกายปีกายนี่หน้าเลยก็ได้ดึงหมดนี้ ไก่
อืมก็ขึ้นจังปลาไก่
ป่านี่บ่กินทำนะ
นี่มันไซส์น้อยขึ้นนี่ ยังบ่เห็นไซส์ใหญ่
บ่ลูกมันเนี่ย
หั่นน่ะยังบ่เห็นไซส์ใหญ่ฮะ
บ่บ่บ่มันใส่ประมาณโลสองโลนี่นะรุ่นนี้ ลูกมันปีนี้ไหลปลาไก่ใช่
ปีกไก่นี่โอ้ยไซส์ขึ้นมา ปวบจัว บักใหญ่ ห้าโลสี่โลห้าโลขึ้นน่ะ
มันใส่โลสองโลเท่านั้นนะยังบันอยู่
นี่ป่าไม้อะเนาะ
ปลาลูกไหม ปลาลูกไหม ปลาเก้าปลาแก่
โตไซส์เกือบครึ่งโล
พอได้พี่
ครับ โอ้ของตายัดเข้าดีจัง
แล้วนะ
หลุดอีกสะ โอ้ย <laughs>
เป็นผู้เดียวมันก็อย่าง
ตัวน้อยไรที บ่ได้บ่ได้ไหว้เจ้าที่เหรอวะ <laughs> บ่ ได้บ่ ติด คันโกง ไปคันโกง
โอ้ยปลาขยง
โอ้ ขย้อนมากินเนาะ <laughs> อยู่ในหันก็มีอยู่แม่นติ
บ่บ่มี
บ่มีนะ
ได้
โอ้ของประหยัดนะเด้เนี่ย
บ่ร้อนอืม
เขาเอิ้นขะแยงหยังก่อนเนี่ยขะแยงเนี่ย
มีปู
ขะแยงหยังก่อน
มีปู
ขะแยงโพ
ปูปูอืม
โค ขะแยงใหญ่นะ
อืม
โอ้บ่ย้านมันดิน <laughs> เจอเข้าไป <laughs> ฮ้องจากอีก <laughs> แค่ตัวน้อยๆก็โอ้ น้ำตาแทบไหล
มันบ่ติดบ่ตักเนาะบ่ขึ้นมือเนาะ
ปลาพวกนี้มันกินแล้วมันก็ดึงนี่ กินแล้วก็ดึง ดึงไปหน้า
โอ้สบายน้องมาถึงก็ได้
มันมันเปลี่ยนเหยื่อหรือเจือปลาขึ้นนะ เปลี่ยนเหยื่อหมุนเร็วแบบนั้นนะ จักโมงแล้วเนาะ ยังบ่ไป เล่นไปทำก้อย
โอ้นั่นก็จะขึ้นหลาย
ต่ออีกที เอา ไปน้ำก้อนแล้วเนี่ยเอาอย่าให้หลุดเด้อ <laughs> ปลายังกระทายได้ โอ้ตัวปลา <laughs> เอาเบิ่งคนสิลังมาจังเลย <laughs> ปลามันตัวใหญ่ ตัวใหญ่หลาย
เล่นกับเพราะฝนตกมามีกลับบ้านคนเดียว
บ่ โอ้ โอ้ยไปตลาดได้ทีเดียวซะนะ คือมืดมาทางนั้นได้เหรอ
ไม่ดีแล้ว ไม่อยากเปลี่ยน
เอามาใกล้เข้าแล้วก่อนนะ
ไหลเลย
มาเร็ว
ลำตัว
มืดมาเร็วเลยนะ บ่ใส่ซาซาเลยนะ
กินเด้อป่าเอ้ย
กินกลับบ้านเด้อ
ไปไล่ไปที่ตัวเองบ่ทอดเขาเด้ กินเนี่ยก็ต้องไป
โอ้ฝนฝนตกมาอยู่สังใดกันนะ
ผมไปผมแล้ว
ลมลมมาแฮงๆอะเนาะ บ่มีบอลอยู่เลยนะ
มันก็มีเรื่องเยอะนะ
นั่นน่ะ มีได้สิขับเรือมาที่นะเชียวรถอ่ะ
น้ำพายออกนะ
เรือพายอีกอ่ะ โอ้
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเร็วๆมาเกียน
เอาเอา
ไปกระสังไม้นะโอ้ย
โอ้ออกออกกระสังไหมดิ
เออขันออกกระสังไม้
<laughs>
ออกว่าแปดสิบบาทนึงเลย แปดสิบบาทนึง
กระสังโอ้บ่ใส่ใส่บ่ได้ สองร้อยกิโลพุ่นติเนี่ย
โอ้ยเอาทำเต็มปอเดียวฮะโอ้ฮะนะ ต้องเอามาเต็มหมดปอดอก
<laughs> บ่ต้องเอาเต็มถึงปากอีดอกบ่
โอ้ยเอาปอเดียวก็พอ
พอเดียวมันก็ สองสามโลแล้วบ่
อืม
โอ้บ่สองสามโลห้าโลขึ้นแล้วนะบ่นึงนะ
มันก็บ่แห้งไวนะปิดแล้วเนี่ยปิดน้ำมันเนี่ย
ปิดแล้วน้ำ
ปิดแล้ว
อยู่เคียนครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
ปลาใหญ่ <laughs> เอ๊ะปลาน้ำก้อนี่ปลาใหญ่นี่กินบ่ใส่แฮงก่อ
ว้าบติดประตักมันเนาะ ไล่ไปเนี่ยเราเบ็ดนะ
แม่นบ่ เอา
แม่บติอยู่เนี่ย
โอ้มากินอันนี้เนี่ย กินอันนี้ ตัวเดียวกันหั่นนะ
เอ๊ะ ไม่ไปเอา
โฟมบ่แตก กินแล้วคาย ได้อยู่นี่นี่ เอ้าคือนักไผล่ะ
เอาขังโอ้บัดเนี้ยตายเลย
นั่น ปล่อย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 กัน
โอ้ย
ปล่อยกัน
โอ้ยขาดแล้ววะอิน เอ้ย
โอ้สิได้ปลาอยู่ก็ได้เนาะ ติดหยังขี้หญ้าติ
อ่า
ไม้ ติดไม้
อืม
โอ้ ปลายกงนั่น
ต่อต่อไม่แล้วเนี่ย
ปลาตะเพียนใหญ่นะ
เออหลังนี้ก็บติดวะเนี่ย
ฟาวทั้งสองเลย
เราส่งเลย ตอบไม่แล้วยังจะล่างไง
โอ้คันคันบ่ติดต่อไม้นี่ ได้เห็นตัวปลานะ
เข้า มันใกล้สิละจับ มุดน้ำไปจ้างสีบ้าน อืม เรามีจุด
อย่างน้อยขึ้นมาจากตัวได้เถอะเนาะ
อืม เป็นเงี้ยป่าเข้ากิน เงี้ยว่าเป็นเงี้ยครับนี่กินดูเข้ากิน
ที่ตกใจจังเด้อแม่งแค่นี้